ก็ขอให้พวกเราทุกคนนะคะ มีความสุขแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขเช่นกันค่ะ
สั้นจริงกระชับได้ใจความอ่ะน้องพิมพ์ต่อเลยครับ
ก็ขอให้ทั้งห้าคนได้ทำในสิ่งที่รักที่ชอบ แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
ก่อนอวยพรคือขอพูดถึงโชว์เมื่อกี้ก่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้
คือแบบไม่มีไม่เคยมีงานวันเกิดงานไหนที่เจ็บคอขนาดนี้ <laughs> คือหนูกรี๊ดอยู่ข้างๆแบบเฮ้ยมันเกินไปอ่ะคือทุกคนเก่งมากก็ขอให้เก่งขึ้นขึ้นไปอีกนะคะ สวยวันสวยคืนแล้วก็มีความสุขมากๆนะทุกคน คือแบบชอบมากอ่ะ
ก็ขอให้พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ มีธรรมะในจิตใจแล้วก็ขอให้แบบทำบุญเยอะๆ จะได้มีบุญเยอะๆ แล้วก็ร่างกายสุขภาพแข็งแรงร่างกายเป็นของที่เสื่อมสลายแล้วก็ขอให้รักษาดีๆนะคะผมขอบคุณครับ
เอาซองผ้าป่ามาซองผ้าป่าซองผ้าป่า
แล้วก็หันนึกว่าพี่หยดพี่หยดจะอวยพรอะไรบางอย่างลืมไปเขาเจ้าของวันเกิด
ก็ขอให้ทุกคนนะคะ
ห้าคนแบบว่าเป็นคนที่แบบว่ามีเสน่ห์มากขึ้นเรื่อยๆแบบเสน่ห์จนแบบว่าทุกคนหันแบบว่าเดินผ่านไปเฮ้ยคนนี้สวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยขอให้เป็นอย่างนี้เลย
ค่ะก็ขอให้ทั้ง ห้า คนนะคะ ในปีนี้ขอให้เป็นปีที่ดี แล้วก็มีงานเยอะๆ มีเงินเยอะๆ แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆครับ
อ๋อค่ะก็ขอให้พี่ๆทั้งห้าคนนะคะ มีความสุขมากๆ แล้วก็ให้เวลานอนเยอะขึ้นค่ะ แล้วก็ถ้าใครกำลังจะสอบเข้ามหาลัยก็ขอให้สอบติดนะคะ มีความสุขเยอะๆครับผมเหมือนเจาะจงค่ะ
แต่ก็อยากจะบอกว่าพี่ๆน้องๆทั้งห้าคนอ่ะอืมเยอะไป เป็นคนที่เก่งมากนะคะ ก็ขอให้เก่งขึ้นไปอีก เก่งยิ่งๆขึ้นไป แล้วก็ภูมิใจในตัวเองไว้นะแบบว่าเก่งมากๆแล้ว ขอให้ไปที่ไหนก็มีแต่คนรักและเอ็นดูนะ
ต่อมาครับตัวตึง
ค่ะอุ๊ยตายแล้วพอเกริ่นมาซะอย่างนี้ก็ขอให้เจ้าของวันเกิดทั้ง ห้า คนนะคะ หลังจากนี้ก็เจอแต่คนดีๆ แต่ถ้าเกิดยังหาคนดีๆในชีวิตไม่ได้ ก็มองมาแถวๆนี้นะคะ ก็จะพร้อมเป็นคนดีให้ทุกคนเสมอว้ายทำไมมองงั้นกันน่ะ
มองอยู่ไงมองมา
อ๋อ
มองมองคนดี
อ๋อขอบคุณค่ะก็ happy มากๆนะคะ
ค่ะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากเลยเลยเฮงๆ แล้วก็ขอให้เก่งขึ้นไปอีกมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากๆ อยากจะบอกว่าโชว์เมื่อกี้คือแบบสุดจริงเนาะคือแบบคือแบบมันสุดจริง ๆอ่ะมันแบบมันมันมากคือแบบเฮ้ยเมื่อกี้มีคนเต้นตามด้วยมีใครเห็นไหมคะแบบคือแบบมันมากจริงๆอ่ะ Happy Birthday ค่ะฟู
อ่าต่อไปพี่อายพี่อาย
ครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะแล้วก็ขอให้ไม่เจอวันที่ท้องฟ้ามืดมน ไม่เจอน้ำท่วมไม่เจอฝนตก ไม่เจอน้ำขังบนท้องถนน โอเค งั้นไม่เจอขอให้ทุกคนไม่เจอวันนี้อ้าวไม่ใช่
แปลก
ไม่ไม่ให้ไม่ให้เจอฝนตกไงใช่ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆต่อไปนะครับผมเย้
เย้ แล้วก็ขอให้น้องๆทั้ง ห้า คนนะคะ ต้องบอกว่าเจอตั้งแต่ตัวเล็กๆนะคะ ปัจจุบันเติบโตขึ้นมากทุกคนเลย บางคนก็แบบ เอ้ย จะเรียนจบมปลายแล้ว คนเข้ามหาลัยแล้ว แล้วก็จะต้องเติบโตขึ้นต่อไปในอนาคตด้วยขอให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ตั้งใจไว้ คิดอะไรก็ขอให้สมหวัง เจอแต่คนใจดี เจอแต่เรื่องราวดีๆ นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะคะทุกคน แน่นอนว่าคนใจดีของเราก็คือใครคะ ก็คือเป็นแฟนที่นั่งอยู่ตรงนี้แหละ ก็หวังว่าในโอกาสหน้าในอนาคตเราจะมีโอกาสได้เจอกันแบบนี้อีกนะคะอ่ะก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องต่อไป อยากให้น้องๆทั้งห้าคนมีอะไรจะพูดถึงเหล่าคนใจดีของเราไหมอ่ะทีละคนเลยอ่ะ
ค่ะรู้สึกสนุกมากเลยก็อยากจะเจอแบบนี้ตลอดไปเรื่อยๆค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ รักทุกคนนะคะ
ค่ะมนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเหมือนกันนะคะ ที่มาวันนี้บอกเลยว่า ไม่ได้เจอทุกคนนานมากๆแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็วันนี้ก็แบบว่ามีความสุขมากๆเลยค่ะหวังว่าหลังจากนี้ทุกคนจะยิ้มเยอะๆไปพร้อมๆกับหนูนะคะ มีความสุขเยอะๆนะคะ
ค่ะก็ไม้นะคะ ไม่มีอะไรจะพูดเยอะแต่ว่าขอบคุณจริงๆ ทุกคำอวยพรแล้วก็ทุกคำให้กำลังใจหนูรู้สึกปลื้มปิ่มมาก วันนี้หนูแบบกลับไปนอนไม่หลับแล้วขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้โชว์โซโล่ด้วยในแบบหลังจากที่ไม่ได้แบบเจอทุกคนมานาน เพราะงั้นก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับโชว์ของหนูขอบคุณมากๆค่ะ ความสุขที่ทุกคนมอบให้มาขอให้มันกลับไปหาทุกคนเป็นพันเท่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็หวานนะคะ แน่นอนค่ะว่าต้องขอบคุณทุกๆคนที่มาละกัน จะบอกว่าเพลงที่หนูเลือกนะคะมันก็มีแบบว่าเหตุผลและความหมายที่อยากจะส่งมอบความสนุกให้กับทุกคนนะคะ เพราะว่าวันเกิดทั้งทีทุกคนก็จะได้มาเจอ member ที่แบบอ่ะห่างหายกันไปนานหวังว่าช่วงเวลานี้นะคะ ทุกคนจะแบบมีความสุขไปกับพวกเรา แล้วก็ขอบคุณที่มาในวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการ support ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ